ยินดี m e to ั English l a World ันม o ด s e ี o n d ยู่ฟอร t ส a n รนท์นะคับเบ means เป็นสิ่านะครับเป็นสำนวนภาษังกฤษที่ใช้กับอะไรง่ายๆเช่นบอกป้วยเข้าปากหมูหมูอะไรประมาณนี้นะครับ Okay, no make. <laughs> I'm Okay, um.